ผมเชื่อว่าทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้ ทุกคนอยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วเราก็เคยได้ยินได้ฟังถึงสารต้านอนุมูลอิสระมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวิตามินต่างๆ วิตามินซี วิตามินอี หรือโคเอนไซม์ คิว เท็น หรือ phytonutrient ทั้งหลาย หรือแม้แต่กลูตาไทโอน ใครอยากมีผิวขาวสดใสก็ไปที่คลินิกความงามเพื่อฉีดกลูตาไทโอน กลูตาไทโอนก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระเหมือนกัน แต่จะพบว่ากลุ่มอนุมูลอิสระเหล่านี้เป็นกลุ่มอนุมูลอิสระที่เป็นแค่ระดับสองเท่านั้นเอง แต่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีกว่า ซึ่งกลุ่มนี้จะเป็นเอนไซม์ จะมีเอนไซม์อยู่สามชนิดด้วยกัน ก็คือเอนไซม์คาตาเลส กับเอนไซม์กลูตาไทโอน แต่เป็นกลูตาไทโอนต้องเปอร์ออกซิเดส และเอนไซม์ที่ดีที่สุด ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดในโลก ชื่อว่าเอนไซม์ซูเปอร์ออกไซด์ดิสมิวเทส หรือ S O D นั่นเอง ถ้าพวกเราทุกคนเนี่ยเราได้ดื่ม S O D จะเกิดผลดีต่อร่างกายเราอย่างไร มันสามารถที่จะฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายของเราทุกๆคน ให้กลับมาสดชื่นได้ สามารถจัดการอนุมูลอิสระที่ทำอันตรายต่อเซลล์ในร่างกายของเราได้ ทำให้หลอดเลือดของเราแข็งแรงขึ้นได้ ใครที่มีปัญหาฝ้ากระรอยด่างดำ แม้แต่กลูตาไทโอนยังทำให้ผิวของท่านขาวขึ้นได้เลย แต่นี่คือ S O D More ซึ่งมันเหนือกว่าเยอะ มันสามารถที่จะไปต้านสารอนุมูลอิสระทั้งหลาย ไปฟื้นฟูเซลล์ผิวของเรา ทำให้เรามีผิวที่สดใสขึ้น เราดูดีขึ้น ดูอ่อนเยาว์ลงกว่าวัยได้ นี่คือสิ่งที่เห็นจากภายนอก แต่ภายในร่างกายของเรายังมีอวัยวะต่างๆอีกเยอะเลย ที่ถ้าเราแข็งแรง อวัยวะของเราแข็งแรง เราก็เจ็บป่วยยากขึ้น ภูมิต้านทานของเราแข็งแรง เราก็เจ็บป่วยยากขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นเหตุที่วันนี้ S O D More ของเราเนี่ยถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการของคนที่อยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงในวันนี้ได้ เรามาถึงจุดนี้เราก็อยากทำให้คนได้รับการได้รู้จักผลิตภัณฑ์รายการนี้เพิ่มมากขึ้น จึงมีการพูดถึงใครที่จะมาเป็น brand ambassador มาเป็นพรีเซนเตอร์ในผลิตภัณฑ์รายการนี้ของเรา แน่นอนครับว่าพูดถึงเรื่องพระเอกที่ดูดีผิวพรรณดี look younger เนี่ยก็ต้องเป็นคุณมาริโอ การที่ได้คุณมาริโอมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเราเนี่ยเราก็ต้องการที่จะทำให้คนรู้จักผลิตภัณฑ์รายการนี้ของเรา ต่อไปคนจะรู้จัก S O D More เพิ่มมากขึ้นแน่นอน แล้วก็พวกเราทุกคนเราก็สามารถที่จะออกไปช่วยเหลือผู้คนทำให้ผู้คนสามารถมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นได้จากผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า S O D More ใครที่อยากจะมีผิวพรรณที่ดูดี อยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงบ้างนะครับ ยกมือขึ้นหน่อยครับ คุณต้องดื่ม S O D มอ นะฮะโอ้เลือกแล้วว่าดีนะครับ ดังนั้นทุกคนเนี่ยสามารถดื่มวันละช็อตแบบโอได้ แล้วก็เราสามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนทั้งในประเทศไทย และผู้คนในแถบ เอ อี ซี ทุกๆคนให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นจากผลิตภัณฑ์ดีๆที่ชื่อว่า S O D มอ ครับ
ท่านสื่อมวลชนตลอดจนแฟนคลับของคุณมาริโอทุกท่านนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่มีความสุขและก็มีความมั่นใจ ที่มีโอกาสได้มาบอกเล่าเรื่องราวดีๆในการตัดสินใจทำสิ่งสำคัญของบริษัท Success More นะครับ Success More มีอายุไข อายุครบ สิบ ปีของธุรกิจถือว่าเป็นบริษัทที่อยู่ครบทศวรรษ เมื่อขึ้นสู่ปีที่ สิบเอ็ด ก็ต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่พิถีพิถันเพิ่มขึ้น เราอยู่ในธุรกิจที่มีอยู่ในประเทศไทยแล้วก็มีสาขาอยู่ในหกประเทศใน อี อี ซี ด้วย ด้วยความที่มีจุดเด่นด้านผลิตภัณฑ์กับระบบของการสร้างโอกาสในการเปลี่ยนชีวิตที่ดีให้กับผู้คนนะครับ เราคัดสรรผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ผู้คนมีสุขภาพดี ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราขับเคลื่อนด้วยพลังภายในขององค์กร กลยุทธ์จากบุคลากรภายในขององค์กรทำแบบเต็มที่ แล้วก็เติบโตมาระดับหนึ่งที่ประเทศไทยถือว่ามีมูลค่าธุรกิจพันกว่าล้าน แล้วเข้าไปจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ชื่อย่อคือ เอส ซี เอ็ม สำหรับท่านที่สนใจลงทุนในบริษัทต่างๆ เอส ซี เอ็ม ก็เป็นหุ้นดาวรุ่งตัวหนึ่งที่น่าที่จะสนใจตัดสินใจเลือกด้วย แต่ไม่เพียงเท่านั้นนะครับว่าด้วยความที่ผลิตภัณฑ์มีความเด่นมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย เราสองคนก็ ดื่ม S O D มอ นะ ก่อนที่จะชวนคุณมาริโอดื่มเนี่ย เราดื่มมาก่อน เราก็พยายามพูดเหมือนกันว่าวันละช็อตกับนกสิครับวันละช็อตกับนกสิครับ S O D มอ มันดีจริง แต่ว่าด้วยความที่เราเนี่ยมีพลังจำกัด มีชื่อเสียงจำกัด เราก็เผยแพร่ออกไปนิดนึงเหมือนโยนหินลงบ่อน้ำมันกระเพื่อมไปกระเพื่อมไปแล้วก็หายไปเลย ทีนี้ทำยังไง เราก็ต้องมองหาคนที่ มีชื่อเสียงมากกว่าเรา แล้วแน่นอนว่าชื่อเสียงมากกว่าเราความหล่อก็มากกว่าเราด้วย คนก็จะได้ตอบรับ เราก็โหวตเฮ้ยถ้าเป็นพระเอกเบอร์ต้นๆประเทศไทยนี่ใครดีใครดี เลือกกันมา ยี่สิบ กว่าคนเลย ปรากฏว่าคนของเราเนี่ยชาวซัคเซสมอร์โหวตให้มาริโอขึ้นอันดับหนึ่งแบบทิ้งห่างเหมือนการเมืองเลยนะ นี่ถ้าโหวตเป็นนายกมีสิทธิ์ติดเหมือนกันนะผมว่า เราก็เลยเลือกคุณมาริโอ เช็คดูว่าเฮ้ยมีจุดเด่นตรงไหนมีเหตุผลอะไรทำไมถึงเลือกคุณมาริโอบอกว่าหนึ่ง บุคลิกสุขภาพวิธีการใช้ชีวิตนี่ใช่เลย มันเป็นเขาเอ่อเขาเป็นตัวแทนผลิตภัณฑ์ของเราได้แน่นอน คือสเปคมันตรงเป๊ะเลย แล้วก็ประวัติไม่เคยด่างพร้อย แล้วไม่มีข่าวด้านลบไปเรื่องนั้นเรื่องนี้กับใคร มีแต่เรื่องทำความดี แล้วตอนนี้ก็พยายามพัฒนาตนขึ้นชั้นมาเป็นหมอหลวงด้วย โอ้โห ก็เลยตัดสินใจเลือก พอคุยแผนงานปุ๊บคุณมาริโอบอกนี่แหละผลิตภัณฑ์ที่ผมรอคอย ผมก็อยากจะส่งเสริมผลิตภัณฑ์ดีๆเหมือนกัน ดังนั้นเวลาวางโปรแกรมในการถ่ายคลิปโฆษณาต่างๆคุณมาริโอเล่นเต็มที่นะไม่มีกั๊กไม่มี คือเรียกว่าจัดเต็มอ่ะและจัดใหญ่กว่าที่วิสงสัยอยู่นะและถ้าจะบอกว่าจัดใหญ่จริงเหรอวิการันตีว่าจัดใหญ่แน่นอน นอกจากคุณมาริโอจะเป็นกระบอกเสียงให้เราตลอดเวลาหนึ่งปีเลยนะสิบสองเดือนเต็มๆแล้วก็มีเซเลบริตี้ต่างๆมีอินฟลูเอนเซอร์เป็นร้อยร้อยคน มีบิลบอร์ดอยู่ข้างนอกสารพัดเลยแล้วก็มีรถเมล์รถบัสวิ่งเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดดังนั้นก็สำหรับคนที่รักคุณมาริโอ ผมก็อยากขอให้รัก S O D มอร์ ด้วยนะ